สวัสดีครับ ผม Sun Peerapong ครับ ไม่รู้จะลงอะไร ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดี ก็เลย อ่านกระทู้ pantip ของทางบ้านที่เขา ระบายออกมาให้เขาแบบ ใน Google นะครับ ยืนอ่าน ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดี ใครมาส่งอะไรข้อความมันเนี่ย กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปชมกัน โดยกระทู้ที่ผมจะมาอ่านเนี่ย โดยหัวข้อก็คือเรียนไปทำไม ก็ตามหัวข้อเลยค่ะ คือเราเรียนไปทำไมอ่ะ เข้าใจว่าต้องเรียนเพื่อให้มีความรู้ไปสอบเข้ามหาลัย ได้ใบปริญญาจบไปทำงาน แล้วไงต่ออ่ะ ลืมบอกไปว่าเราอยู่ มัธยมปลายนะคะ เวลาเราขึ้น บี ที เอส ไปเรียนพิเศษ เรา เราก็ เราก็จะเห็นคนรีบร้อนไปทำงาน รีบกลับบ้านกดโทรศัพท์ เราไม่เข้าใจว่าเราเรียนจบไปทำ ต้องการทำแบบนั้นหรอ อืม ไม่ได้ตั้งใจว่าใครนะคะ ขอโทษล่วงหน้าด้วย ต้องรีบร้อน ไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ส่วนตัวเราอ่ะเป็นคนที่สนสนใจการลงทุนธุรกิจ เพราะเราเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ เราคิดว่าเราเป็นคนโชคดีนะที่เจอสิ่งที่ชอบ แต่คนที่เอ่ยแต่คนที่เขาไม่รู้สิ่งที่ชอบล่ะคะ อย่างเพื่อนๆบางคน การที่เวลาของเขา เกือบทั้งวันใช้ไปกับการเรียน แล้วเขาเจอสิ่งที่ชอบได้ยังไง อืม เขาเขียนน่าสนใจนะเนี่ย ไปอ่านคอมเมนต์กัน ส่วนตัวเรียนเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจ ทำงานเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจและลาออก slow life และดูแลพ่อแม่ เยโด ชอบเลย อยู่กับต้นไม้ดอกไม้มีความสุขจริงๆค่ะ สุขแบบสงบสงบเงียบๆเย็นๆดี อืม มาดูคอมเมนต์นี้กัน หาเมีย ถ้าผู้หญิงทั้งโลกชอบผู้ชายจนๆไร้การศึกษาผมคงไม่เรียนอ่ะ <laughs> เรียนได้อ่ะ โอ้ย อืม มนุษย์เราทุกคน รู้ตัวเองดีว่าเราชอบอะไร และมนุษย์ และมนุษย์แทบทุกคน ชอบคล้ายๆกัน เช่น ชอบสบาย ชอบทานของอร่อยๆ ขี้เกียจทำงาน ลองถามมนุษย์ดูนะว่าเขาคิดแบบนั้นไหม ชอบแต่มันทำไม่ได้นะสิน้องเอ้ย เพราะฉะนั้นเราต้องฝืน ฝืนเรียน ฝืนทำ ฝืนเรียนไป เขาถึงเรียกความอดทนและมุ่งมั่นเยโด อดทนถ้าเรามีความฝัน แล้ว ความอดทนคือความพยายาม สามารถ เข้าใจสิ่งที่ชอบและเลือกทำสิ่งใหม่ๆ เยี่ยม การศึกษาคือการลงทุนชนิดหนึ่ง ส่วนตัวเราเป็นคนสนใจการลงทุนธุรกิจ ผมว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ดีนะครับ <coughs> ต้องเรียนแหละ เราไม่รู้ว่าอันไหนใช้ได้จริงหรือไม่จริง แคลคูลัส ตรีโกณ เบื้องต้นเขาถึงให้เรียนก่อนคร่าวๆ แล้วมาแล้วแล้วมาต่อเป็น วิทย์ศิลป์เฉพาะทาง ไม่ใช่ว่าเป็นหมอ แต่ แต่บวกเลข ที่ใช้นับนิ้วมือ อีกอย่างการเรียนการสอบมันก็ฝึกหลายๆอย่าง เช่น การอยู่ร่วมกับกับเพื่อนกับครู ความรับผิดชอบ มารยาทในสังคม ขั้นตอนความคิดบางที บางทีตอนนี้ ยังมีแบบ know who much but know who much better know how ด้วย ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือไม่ ผมขอโทษด้วยนะครับ ต่อไป เคยเจอ น้องคนหนึ่งบอก เรียนไปปวดหัว จริงๆแล้ว ไม่เกี่ยวกับการเรียนหรอก มันอยู่ที่คนเรา ต้องเรียนไปตลอดชีวิตแหละ นี่แก่จะตายอยู่แล้ว ต้องมาเรียนรู้งบการเงิน นงเทคนิคไม่รู้อะไร โง่เท่านั้น คุณชอบการศึกษาเรื่องชอบเรื่องธุรกิจ การเรียนในมหาลัยในสาขาที่คุณชอบ เป็นการลงทุนที่ ประสิทธิภาพดีและราคาถูกที่สุด อย่าลงทุนและทำธุรกิจโดยขาดความรู้ คนเก่งกว่าเราก็มีเยอะที่พลาดมาแล้ว จริงที่สุดครับ เรียนไปเพื่อให้เห็นวิธีหาเงิน ถ้าไม่มีเรียน จะกินอะไร จะอยู่ที่ไหน จะเที่ยวที่ไหนอย่างไร วิธีหาเงินนะมีเยอะครับ ไม่ต้องเรียน ไม่ก็เจอวิธีหาเงินได้ ถ้ายังไม่เจอก็ต้องเรียน เพื่อเห็นมุมมองและวิธีหาเงินใหม่ๆ ที่เราไม่เคยรู้ครับ ทั้งหมดนี้อยู่ที่เราครับ อ่า อันนี้ อันนี้ผมว่ามันจริงนะ ก็ ทวงเขา ถ้าเรียนแล้วไม่รู้หา ไม่รู้จะหาเงินยังไง ก็ต้องเรียนครับ เม้นต่อไป ก็ต้องถามก่อนว่าตัวจะเอาอะไรกิน หนึ่ง ถ้าบ้านรวยไม่ต้องเรียนก็ได้ เกาะพ่อแม่เอา สอง ถ้าคิดว่าเก่งไม่เรียน แต่มีช่องทางเอาตัวรอดได้ ก็ไม่ต้องเรียนออกมาทำงานเลย บางคนก็รวย สาม ถ้า ถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องเป็นลูกน้องคน ถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องเป็นลูกน้องคนแบบข้อสอง ทีนี้ระหว่างคนเรียนจบไม่จบ คิดว่าเขาจะรับคนแบบไหน ต่อไป เพื่อนเราคนหนึ่งอ่ะ ถามครูตอนนั่งเรียนว่าเรียนไปทำไมคะ เรียนไปทำไมอาจารย์ ไปตลาดก็ไม่เห็นต้องหามุมหาฟังก์ชันค่า ค่าอะไรเลย จริงจริงจริง ผมเคยถามอยู่นะ ผมเคยถาม ผมเคยถาม ต้องใช้ x กำลังสองคูณอะไรกันไหม ไม่ไม่ไปครูเราตอบว่าแล้วชีวิตจะไปตลาดอย่างเดียวหรอ ครูสอนฟิสิกส์ก็ต้องเรียนฟิสิกส์มาสอนเธอเนี่ย เอาเป็นว่าเข้าใจเนาะ อยากเป็นนักเศรษฐศาสตร์ แต่เรียนแต่เรียนจบเศรษฐศาสตร์ป หก มาหาเอาไปไปบริหารบริษัทบริษัทใหญ่ๆที่ต้องมีการคู่ที่มีคู่แข่งการค้ารอบๆด้านยังไง จริงจริงจริงอ่าคอมเมนต์สุดท้ายกัน อันนี้ผมชอบนะ อย่าอย่าซีเรียสอย่าซีเรียส เรียนไปทำไม ตายไปก็ลืม ในความคิดของผม ผม ผมสรุปในความคิดของผมอะก็สำหรับผมผมว่าผมจะเรียนดีกว่า เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แม่ของผมเนี่ย อยากให้ผมเรียน ผ่านของผมอะก็ไม่ได้เป็นอยากเป็นยูทูบเบอร์อย่างเดียว แล้วผมก็อยากเป็นอย่างอื่น อยากทำงานอย่างอื่นที่มันมั่นคงกว่านี้ครับ ส่วนตัวผมเลยว่าเรียนไปเถอะครับ สู้ๆครับ โลกเราอ่ะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น บางทีลองหาสิ่งที่ตัวเองชอบ ตัวเองทำแล้วมีความสุข โลกนี้ก็จะเป็นโลกของคุณแล้วครับ จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าอยากให้มีคลิปหน้าก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บายปุ๊บ